สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติศักดิ์ภูมิสุขอยู่ชั้นม สี่ทับสามเลขที่หนึ่งครับ สวัสดีครับ ผมนายสุภชัยหลงหาอยู่ชั้นม สี่ทับสามเลขที่หกครับ
สวัสดีครับผมนายอนุวัฒน์วิเศษสุวรรณม สี่ทับสามเลขที่ยี่สิบห้าครับ สวัสดีครับผมนายณัฐวัฒน์สุทธิช่วย ชั้นม สี่ทับสามเลขที่ยี่สิบเก้าครับ
สวัสดีครับผมนายธิรุตปรีชาชั้นม สี่ทับสามเลขที่สามสิบครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรกรปานเปงชั้นม สี่ทับสามเลขที่สามสิบสองครับ
สวัสดีครับผมนายภูมิวัฒน์โจเชิดอยู่ชั้นม สี่ทับสามเลขที่สามสิบสามครับ
ผมนายพงษ์ธนิหลงหาชั้นม สี่ทับสามเลขที่ยี่สิบสองครับ
สวัสดีครับผมนายพนรุษภูมิครับเลขที่สี่ห้าชั้นม สี่ทับสามครับผมครับ
วันนี้ครับเราจะมาทำกิจกรรมวิชาดาราศาสตร์เกี่ยวกับเรื่อง การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีนะครับ ไป รับรับชมอะไรก็ไปเลยครับ ครับเสร็จไปแล้วครับกิจกรรมผมขอจบการนำเสนอกิจกรรมเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้ฉันไม่รู้ไม่ชี้มีความปวดร้าวที่ชีวิตทุกวันนี้ยังมองเห็นเธอ